รอเลขที่ไม่มาด้วยกันนะคะ พี่น้องค่ะ อืม
เปิดเผยออกมาแล้วจังเหลือแต่อยู่แผงเกจินดาบ่เลขบ่มานำกัน
ทีนี้หวยออกมาแล้วนะคะ ทาง YouTube ทั้งหลายก็จะเหมาลอตเตอรี่ของเจ๊จินดาดีใจจังนะคะ
โอ้เลขบ่มานำกันเด้อพี่น้องบัดนี้
เลขที่ไม่มาด้วยกันอุ้ยห้าเจ็ด
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่มาน้ำกัน คือบ่ออกเลยล่ะ
เลขที่ไม่
ไม่มัน
บน
ออก
บ่ออกเลยล่ะนี่
ลาง
โอ้ตาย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 ห้าเจ็ด
บ่น่าลงทุน
ห้าเจ็ด
ไม่น่าลงทุน
ห้าเจ็ดเจ็ดห้า
ไม่น่าลงทุนนะคะเจ็ดแปดแล้วก็ห้าเจ็ดอุยตาย
อะไรอะไร
อะไร
อ่า
อะไร
ไล่ไล่
อ่าน
นะคะเลขที่ไม่น่าลงทุนนะคะเจ็ดสามสามเจ็ดครับ
สุดตัว
แปดสามสามแปดนะคะ แล้วก็เก้าสามสามเก้าแล้วก็หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแล้วก็ห้าเจ็ดเจ็ดห้าตัวนี้เลยตัวมันจุกนะคะ นะคะเจ็ดแปดแปดเจ็ดก็จุกเหมือนกันนะคะ
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดค่ะ
นะคะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดค่ะพี่น้องเลขที่ไม่น่าลงทุนนะคะ
มัน
พี่น้องขาเลขจะไม่มาด้วยกันถือยังไงก็ไม่ออกนะคะ แต่ในลอตเตอรี่ผู้ขาจะได้ขายบ่
เป็นเป็นเป็นคล้ายๆว่าคาดว่าเฉยๆแต่ว่าผู้ใดมากกลับไปซื้อได้
อืมอันนี้คาดว่านะคะปู่บอกว่าไม่ใช่คาดว่านะคะ
คาดว่า เออคาดว่าคิดว่า
ทั้งบนทั้งล่างเลยเลย
ทั้งบนทั้งล่างเลยคาดว่าจะไม่มาด้วยกันนะคะ พี่น้องขา
เพราะว่า ทุกเที่ยวเขาเฮ็ดไปเจ็ดเจ็ดงวดนี่นะมันบ่มาอยู่
อือหือ โอ้ตาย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 นะคะ
อ่ะมานี่
เหลือแต่อยู่แผงหมดเลย
มันจะเป็นรางวัลที่สองที่สามของลอตเตอรี่เท่านั้นนะคะ
มันอาจสิไป
เป็นไปได้ค่ะ เป็นไปได้
เป็นไปได้นะคะพี่น้องค่ะ
ก็คือคือคือว่าสมัยสองตัวสองตัวไทย
อืม
กับพยายาม save ต้นทุนเจ้าของลงไป
แล้วกันบัดนี้
สรุปก็คือหนึ่งมีจุดนี้ ถ้าสำคัญพยายาม
แคปไว้ให้ค่าด้วยนะคะ
พยายามเอ่อหลีกเลี่ยงได้แต่ว่าคันผู้ใดมากกับไปนั่นเอาก็ได้ว่าเป็นหยังอันนี้พระอาจารย์ก็เป็นแค่แนวแนวแนวทางให้เบิ่ง
ครับ อืมให้แนมเบิ้งนะ
ค่ะ
เออ
ครับ
อันที่ ลงทุนได้ก็คือนี่นี่แหละแล้วก็บ่ขามเสียนแค่นั้นเอง มันมีสามอย่างเท่านั้น
โอเคค่ะโอเคค่ะ ทีนี้พี่น้องของเจ๊จินาก็รับทราบทุกท่านแล้วนะคะตอนนี้มาเหมาลอตเตอรี่ได้เลยค่ะ
จดครบบ่เอาเครื่องเอาลงไปเบิ่ง ลงไปจดเอาก็ได้อ่ะผู้ใดสิหยิบลงไปก็ลงหยิบเลยอ่ะอ่ะอ่ะ
โทษเด้อค่ะอาจารย์
อ่าวัน
นะคะ
หยิบไปเลย
นี้ได้
เอา
เอาไปแคปนั่น
ได้แล้วเนาะตัวเลขพี่น้องเอฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บตัวท้ายรูปให้ให้
ซี
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งข้าวเดียว
ทีนี้ได้ตัวเลขเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องคะ
แต่ว่าหามัน หาบ่แน่เด้
ลอตเตอรี่มันไม่รางวัลที่หาจนฮอดรางวัลที่หนึ่งอยู่พี่น้อง
บ่แน่แล้วอาจารย์ อาจารย์ฮู้ว่า
นะคะ
เลขหกตัวด้านบนเนาะค่ะหนึ่งเจ็ดเก้าห้าสองแปด
นะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ
ขอให้มาสามตัวค่ะ
ถ้าได้มาแล้วก็จะให้พี่ให้น้องนะคะแพ็คไปเป็นที่
ขอให้มาสามตัว
สาธุสาธุค่ะ
เรียบร้อยค่ะแชร์ให้คนผู้งามหน่อยนะคะ
ชอบมากส่วนตัวก็
แม่จินดาอธิบายนี่ให้ลูกเพจเจ้าฟังหน่อยอย่าซื้อเลขข้ามเสียน
ทีนี้เลขข้ามเสียนนะคะสองห้าแปดนะคะ
มาพี่เฮาแม่นวล
จ้ะ
เอาค่ะพี่น้อง
ไม่ไม่ คือคืออย่าซื้อให้มันขึ้นมาจังสี่ไหมอย่าซื้อ
เอฟซีไปฟังก่อน บ่ แม่
สมมติ
ทีนี้
เจ็ด
ถ้า เอฟ ซีไป
ห้าเก้าจังสี่อย่าซื้อ
สรุปเลขให้พี่น้องเพิ่นฟังจักบาท
แต่ถ้าเป็นเจ็ด
อ๋อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งดูดูนะคะดูนะคะยังไงนะคะ
เก้าห้านี่ได้ สมมติถ้าเป็นถ้าเป็นเจ็ด เก้าห้าได้
เจ็ดเก้าห้าได้
ถ้าเป็นเจ็ดห้าเก้าไม่ได้
ถ้าเป็นเจ็ดห้าเก้าไม่ได้นะคะ
เออ เก้าห้าเจ็ดก็ไม่ได้
อันนี้เอาไปพิจารณาดูนะ
ไม่ได้
เออประมาณนี้
คะพี่น้องขา
คือจะมันออกอ่าหก หนึ่งแปดได้เห็นว่ามันผ่านมาในหันมันก็บ่ขามมา
ค่ะค่ะได้
เออ
อืม
นี่ละแล้วก็ ที่ พระอาจารย์จับไปนะมันจะบ่ขามจักชุด แม้กระทั่งเลขหกตัวที่เขียนไปก็ไม่ข้าม
นะคะ
มันสิเป็นแนวทางเขาอีกเขาก็สิไปพูนเพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่ซื้อหยังเพิ่นก็สิ
ประหยัดทุนลงอีกเนาะค่ะเนาะ
ประหยัดทุนลงไปอีกเพิ่นจะว่าซื้อเลขขามเสียน
แล้วกันบัดนี้ แล้วกันบัดนี้ ลอตเตอรี่นะคะยังมีรางวัลที่หนึ่งจนหอดรางวัลที่ห้านะคะ
เอาเป็นหยัง เหลือกับหมู่เพิ่นก็สิเหมาซอย
พี่น้อง
นี่ข้ามเสียน
ไปออกไป
นะคะ
ไปพี่น้องบ้านนี้เฮา
อันนี้
เลขขาม
มาไปเบิ่ง
เป็น
เสียนพระ
ตัวเลขข้างนอกเนาะ
แนวทางนะคะพิจารณานะคะ
เอาพระอาจารย์แล้วก็
เอ่อ
พิจารณานะคะพี่น้องเนาะ
อันนี้แล้วนะ
อันนี้คือให้
ส่วนกุศลผลบุญทุกท่วนทั่วกันเทิน
สาธ
สา
ุนะคะ
อืม
ทำบุญก่อนนะคะพี่น้องค่ะทำบุญแล้วเราจะมาขอหาหน่อยกันนะคะถ้าผู้ใดเขามากดแชร์ให้คนผู้งามหน่อยนะคะพี่น้องคะ นะคะเอาไปเทศกับยายนะคะ
เอาใส่ต้นไม้นี่ก็ได้นั่นนะต้น
บัว ใส่ต้นไม้เนาะค่ะเนาะต้นไม้จะได้สดชื่นนะคะ
เอาเป็นหยัง
อย่าเฮ็ดเปียกนะคะอย่าเฮ็ดเปียกนะคะเจ็ดหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะ
โอ้ย ไปยกมาได้รถขึ้นรถลงเอา
แม่นบ่อันเจ๊จินดาเจ้า
เจ็ดหนึ่งนะคะ
พิจารณาเอา
เห็นตัวใด
อ่านะคะ
เจ้าอย่าเวียงแห้งหลาย เอฟ ซี สิหัวเสียบ
หัวทิ่มเบิดละบ่
แล้วสิหัวเสียบ เอฟ ซี น่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะหลายกล่องนะคะ
เอาเอา
มันหลายกล่องแห้งนะคะพี่น้องคะแป๊บหนึ่งนะคะ
เข้าคนละ
เดี๋ยวเรา
ชุด
มีเลขขันน้ำมนต์นำเด้อพี่น้องเด้อ
เข้าไปทีหลังเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยเน็ตก็เลยรุ่นรุ่น
ลองเบิ่งเอานะคะ
ใส่
รุ่นพี่น้องเอา
แป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่ามัน
พยายามใส่
แคปหน้า
หลาย
ใส่
จอ
คนนะคะ
ใส่
ไว้ครับ
เจ้าเห็นเก่า ของข่อย
พยายามใส่ปัญญาเอามันสิเห็น
หลายกล้องนะคะ
ถ้าต่างคนต่างเห็น
เออนั่นแหละใส่สติปัญญาเจ้าของแล้วก็
อ่า ที่นี่ฮอดฮอดคิ้วข่อยไป
ตัวนั้นคือเลขสามเนี่ย
อ่าเบิ่งได้เบิ่งได้
แม่น
เบิ่งได้อ่ะ
แต่ว่าตัวนี้คือเลขสี่นี่
อ่ะพี่น้องค่ะ แนมเบิงคักๆนะพี่น้องแนมเบิงคักๆ
เอาแนมเบิ่งเอาบาทนี่
เออ
นะคะ
พี่น้อง
มาทางนี้เป็นสามสี่บัดนี้
แม่น
แนมแล้วก็แคปไว้นะคะ
ไอ้
แนมเอาเด้อค่ะ
แม่รับเดี๋ยวพระอาจารย์สิลืมรองเท้าน้อยผู้นี้อัตภาพยกให้ผู้ใดที่ใส่ได้นั่นไหม
เลขสี่ป่ะนี่
โอ้ให้โอเล่โอเล่โอเล่
อันนี้แม่นเลขสี่ป่ะ
นี่ไหมนี่ไหมเอาไปได้เลยครับรองเท้าใหม่แต่ว่า
จ้าจ้าเอามาให้โอเล่มา
นี่
แต่ว่าพระอาจารย์บ่อ่าน
ให้ยายนั่นน่ะ
โอ้
เออ
เอายายเออเอา
ยายเอา
เพราะว่าพระอาจารย์ใส่
ยายเอายาย
โอเคนะคะ
บ่ได้เอาไปใส่ให้ได้บุญน้ำแน่
ยายใส่เนี่ยเออเออเห็นเห็นในกล่องนี่เป็นเจ็ดสองเลย
จ้า อาสาธุ
นั่น
กล้องกล้องกล้องมุนทการมันเจ็ดสอง
แต่ว่าเบิ่งในนั่น
บ่บ่บ่ชัด
แต่ว่าเบิ่งในกล่องชัด
ชัด พี่น้องเออเอาให้แม่เราใส่นะ
พี่น้องสัญญาณชัดบ่จ้า
นี่เห็นบ่
แม่นสี่ป่ะนี่แม่นสี่ป่ะ
แม่นให้เราให้เราใส่ของข่อยข่อยใส่ของเรา
เห็นแล้ว อะปู
เราใส่ของข่อยอันนี้เจ็ดสองใส่อันคู่นี้
สี่หนึ่งเด้อนี่ นั่นหนึ่ง
ปูไปจุดห้าน้อยเห็นไหมค่ะ
นี่สี่
ใส่ละทูบ
ทูบยุใสค่ะทูบสี่เหลี่ยม
เจ็ดเจ็ด
โชคอยู่น้ำ
นะคะ
อยู่น้ำนี่
มันเบิ่งในกล่องมึงเห็นเป็นเจ็ดสองชัดชัดแต่ว่าเบิ่งในนั่น
รอแป๊บหนึ่งนะคะพี่น้องปู่จะพาไปขอหาหน่อย
โอ้ขอให้เจ้าแล้วนะ
เดี๋ยวบ่เห็นแต่ว่าให้เพิ่นไปหากันดู
ฮะ
ขอให้เจ้าแล้ว
แม่นบ่มึงมาบ่
ข่อยเอาเงินให้ไผบางงานเลยทูบสี่เหลี่ยม
นี่นี่ทูบน้ำมนตการอันเดียว
พี่อยู่น้ำข่อยพี่
เอาให้ปูเลย
มึงเห็นเลขสอง
เนี่ยพี่พี่พี่
เอาเสียวอันใดเอา
นี่นี่เอาอันนี้ละ
เอาไหนก็ได้
เอาน้ำมันตะการน้ำมันตะการ ตัวนาซี
นี่ละนี่ละให้ปู
เย่แล้วสัมผัสแล้ว
โอ้พุ่นเพิ่นสัมผัสได้
อาจารย์เลือก
เอา
เพิ่นสิเรียกเอง
เอาไปอีกไปร่วมกันให้พระอาจารย์เรียก
นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้ปู่จะเลือกนะคะจะพาไปขอหาหน่อยนะคะ บ่เห็นค่ะ
เบิ่งไว้ด้วยพี่น้องเจ็ด
ต้องเอาค่ะตาไผตามันนะคะเนาะ
เจ็ดหกบ่
แต่ว่าเจ็ดนี่ชัดเจนแล้วแต่ผู้สิเห็นเลยครับพี่น้อง
ตาไผตามันนะพี่น้องนะเบิ้งเอาเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าแม่นวลเห็นสี่
เจ็ดเก้า เอฟ ซี พันเห็น
เห็นตัวไหนบอกกันนะคะ บอกกันนะคะ
คอมเมนต์เลย
หนึ่งสี่
คอมเมนต์เนี่ยเลยค่ะพี่น้อง
เจรัด
เข้าใกล้ๆแน่
นั่นเห็นไหม
ชัด
ถ้าซีบ่มีขีดนะคะซีห้ายังคือบ่มีขีดเดี๋ยวนี้
ครับผมครับผม
ที่คือแม่นวลเห็นอยู่ขันน้ำมนต์เด้อสี่หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์แม่นบ่เจ็ดศูนย์บ่
น้อง
แต่ว่าถูกเพิ่นผัดบ่ให้เฮาหกเจ็ดกับเก้า
เออทูบเพิ่นบ่ให้เฮาหกเจ็ดถ้าเพิ่นให้เฮาเจ็ดอีหยังบ่น่ะ
สี่ตัว
ศูนย์
ซีจังไหนบ่มีขีดนะคะเจ็ดหัวซักค่ะพี่น้อง
ศูนย์
ศูนย์เหรอเนาะ
โอ้แล้วก็แล้วแชร์เข้าไปสิบเอ็ดกลุ่มแล้ว ขอให้เจ้าปังๆหน่วยวันนี้นะคะ ปังๆหน่วยวันนี้สามตัวตรงเอาไปเลยนะคะ อาจารย์แม่นข่อยอยากได้เก้าอี้นั่งเด้ข่อยยันมดลูกข่อยย้อนแหม่
นั่นเด้เอาตังค์ไหมเพิ่นแม่ เอาอยู่หันไปใส่ตังค์ไหม
นะคะ เพื่อที่เขาสามตัวมดลูกข่อยย้อนเบิดเตียง โอ้เอาเอาเอาเก้าอี้มาให้นั่งเนี่ย
เดี๋ยวเข้าไปหาอยู่
ห้าร้อยมือนี่มันบ่ครับนี่
หาหน่อยวันนี้นะคะ
ขึ้นต้นด้วยสี่หรือสองนะครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ นี่แหละค่ะได้นั่งเก้าอี้แล้วค่ะพี่น้องแป๊บหนึ่งนะคะโอ้
โอ้ ยสวงน้ำเจ้านี่บาด
ข่อยฮะ
ข่อยสวงน้ำเจ้าข่อยกับเมียคือกัน นี่มีแห้งบ่
มีแห้งคักมีแห้งแน่บัดนี้
เป็นสี่เป็นศูนย์บ่
บาทนี่
มีแห้งอย่าเอาไปใกล้มัน
เจ็ดกับหัวเพิ่นว่า
เจ็ดกับหัวนะคะเจ็ดกับหัวนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ พี่น้องค่ะ
เจ็ดกับหัวติเจ้
สี่ว่ามีขีดเด้อ
ซีบ่มีขีดค่ะพี่น้องถ้าซีบ่มีขีดนะคะ
กูคือให้ปัญหาสี่เนาะ
เป็นเจ็ดกับหัวสั่นเจ๊จินดาวะครับ
เมื่อนี้เจ๊จินนาอยากซื้อน้อยหกเจ็ดกับอันเก้าหนึ่งค่ะพี่น้อง นะคะ
หกเจ็ดกับเก้าหนึ่งเด้อเจจินดามาก
มากนะคะหน่อยนะคะหน่อยวันนี้นะคะ
เอารุ่นตัวที่สาม
รุ่นตัวที่สามนะคะ
ขอให้มาตัวใด
ขอให้มานะคะ ขอให้มาเป็น
ขอตัวไหน
ตัวใด
ไหวคอยมักเก้าหนึ่ง
ขอให้มาเก้าบ่
ขอให้มาหนึ่งนะคะ ขอให้มาหนึ่งนะคะ
เอาหนึ่งมาแห้ง
อือหือ
เอาขอหนึ่งขอหนึ่งเด้อ
ขอหนึ่งนะปู
ขอเลขหนึ่งปู
เดี๋ยวนี้บ่เห็นหยังหรอกเห็นแต่ขากล้อง ทราบทราบ
ทราบลาบดูพี่น้องขากล้องนะคะ ตัวนี้นะคะ
สี่กับศูนย์
โบ
หรือเจ็ดกับ
ครับผม
เจ็ดกับหัวค่ะพี่น้อง
ด้วยความยินดีครับคุณวิรัต
สี่บุมีขีดค่ะ
เอาแม่ยังคือดากสั้นสางหลางอยู่บ่เดี๋ยว
ครับ
ไว้รุ่นรุ่น
รุ้นรุ้นรุ้นค่ะรุ้น
รุ่นน้อย
รุ่นยังได้ตัวใด
รุ้นหน่อยค่ะรุ้นหน่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นั่นไงผู้ใดจะเขียนเสียงเจตู่มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เจตู่นะคะ
ได้ไปได้ไป
ได้แล้วสองตัวเลข
ได้
สอง
สาม
แล้วสองตัว
ตัวได้แล้วสองตัวพี่น้อง
ขอ
เลข
เอาเจ๊ตู
ให้เป็นหนึ่ง
สามเลขสาม
สิว่าตัวใด
มาค่ะ
เจ็ดสองก็แปดหานะครับ
ใช่ล่ะ
เจ๊ตูสิว่าตัวใดนั่น
เจ็ดสองบนครับเจ็ดสอง
เจ็ดบ่
ตัวใดว่า
เอา
บนแปด
ท่านได้เห็น
สิบ่แม่น
ห้า
อยู่
ตัว
ล่าง
หนึ่งนี่
แรก
ครับตัวเน้นครับ
บ่เก
ขอให้เป็น
สามดิ
เลขสาม
หนึ่งนะคะ
ตัวนี้เลขสามดิ
อืมคิดว่าเลขสาม
โอ้ย
ขันออกมาแบบนี้สามู
เป็นศ นย์เออเป็นสี่เป็นศูนย์เป็นสาม
แม่นบ่
ประมาณ แม่นประมาณนั้น
ไม่หรืออะไร แม่นบ่หรือเจ็ดบ่
น้อยเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อหาน้อยเจ๊จินดา
อันนี้เพิ่นขอหน่อยครับ
เวียดนามนะคะผู้ใดไปตกข้างอยู่ลาวในเมื่อนี้นะคะไปเวียดนามไปเที่ยวก่อนนะคะแล้วค่อยกลับมานะคะ
เอาเงินค่ารถกลับด้วยค่ะ
ค่ารถกลับมาหนึ่ง
แน่แน่แน่ละฮะนะสี่ศูนย์สาม
เลขสามบ่
วันเจ็ดบ่เจ็ดถึงสาม
แม่นบอยสามมัน
สาม
โอ
เป็นจังซี่เคยเค้ยรุ่นแล้ว
ย
รุ่นเมื่อวานนี้เนาะ
อืม
เป็นสาม
สี่ศูนย์สามขันมามือว่านนี่คือสิคักนั่นนี่เนาะ
แม่น
สี่สามเนี่ยว่านนี่
ว่านบ่มาก็สิมามื้อนี้ตัว
บ้านกับมา
ว่านมาเด้
โอ้มื้อวาน
สี่สาม
ว่าน
มันมาแต่ว่ามื้อนี้มาอีกคั่น
สามอีหลี
สามหรือเจ็ด
พี่น้องคะมาเป็นที่สี่ศูนย์สาม
สาม สาม สามอีหลี
เจ็ดศูนย์สามนะคะ
เจ็ดศูนย์สามหรือสี่ศูนย์สามนั่น
อ่าอันสี่หัวสักเนาะบ่มีหอดขีดแม่
สี่ศูนย์สามเจ็ดศูนย์สามนะครับ
อ่า
โอ้
แม่น
เอา
สี่หัว
สี่
เป็น
สัก
ศูนย์สาม
ได้
มองได้
เจ็ดศูนย์สามนะคะ
เจ็ดทั้งสี่
ถ้าสี่หัวสักต้องนับขึ้นนะเจ๊จินดาสามศูนย์เจ็ด
ศูนย์ เจ็ด อืม
สามศูนย์เจ็ดนะคะสามศูนย์เจ็ดนะคะพี่น้อง
สามศูนย์
สามศูนย์เจ็ด
คะ
เจ็ด
หรือสามศูนย์สี่ก็ได้ครับ
สามศูนย์สี่
อา
จ้า
ก็ได้นะคะ
ก็ได้เด้อค่ะ
สามศูนย์สี่ก็ได้หรือสามศูนย์เจ็ดเนาะค่ะเนาะเอฟซี
เอาสมมติเด้สมมติเลขได้เขียน
อาเขียนมานะคะฮานอยวันนี้นะคะสามศูนย์เจ็ด
มาแล้วชัดเจนแล้วพี่น้องแมนแล้วล่ะ
มาแล้วชัดเจน
ชัดเจนนะคะ
สามศูนย์เจ็ดสามศูนย์สี่จังสี่ก็ได้เนาะค่ะเนาะ
อ่ะ
จิบ
ชัดเจนแล้วไปบาทนี่พี่น้อง
เอาเขา
อ่านะคะแป๊บหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะ
เรามาไปสรุปตัวเลขบาทนี่
เขียนไหนนาทีนั่น
ได้แล้ว
เขียนมาให้แน่นะคะ
ได้แล้ว
ข่อยบ่เห็นสมุดข่อยอยู่ไส
ฮานอย
สามศูนย์สี่สามศูนย์เจ็ดก็ได้
โอ้ยขันซุ่มเขามาก
เดี๋ยวให้
นี่เด้อค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขของพระอาจารย์เพิ่นไปจุดขอน้อยหายมือนี่เลขทูป ออกมาแล้วสีส่งมีปัญหา ตัวเลขบ่ค่อยชัดค่ะตัวแรกเนาะค่ะเนาะ ตัวแรก เบิ่งจังหนึ่งก็สิเป็นสี่ศูนย์สามเนาะค่ะ สี่ศูนย์สาม เอาเป็นสามศูนย์เจ็ด เพื่อไว้เนาะค่ะเนาะบางที่เพิ่นก็ว่าอาจสิเป็นเจ็ดหรือสิเป็นสี่ก็เลย เขียนไว้ทั้งสองตัวแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชมสี่ศูนย์เจ็ด สามศูนย์เจ็ดนี่คือห้าน้อยของวันที่ เจ็ด เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ คัน เอาจิต
โยมโยมผู้ชายหยิบหยิบขันท่องขึ้นมาให้พระอาจารย์เนี่ยขันมีแตะขัน ไปทำซ่องก่อน
ค่ะน้อยเด้อค่ะน้อยมือนี่
ชื่ออะไรนะ
สี่ศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สามเด้อค่ะท่านผู้ชม
โยเกิร์ต โยเกิร์ตข้าวคือคนแล้วก็เฮ็ด
ขันมักขันชอบก็ ห้าโชคมานำพระอาจารย์เนาะค่ะก็ซื้อไว้ไปเที่ยวเพื่อนบ้านเนาะค่ะ เมื่อแรงเพื่อนบ้าน ก็ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมรับฟังเด้อค่ะก็ซื้อให้ ท่านเด้อค่ะ ลงทุนไว้อย่างละนิดละน้อยเนาะค่ะสองบาทสามบาทพอได้ค่าปาดทู่เนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมรับฟังขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโชคโชคหมานหมาน ในห้าน้อยตอนเย็นมื้อนี้
สรุปจะเอาอันตัวนั้นเลย
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ